ชีวิตครั้งแรกฉันจะเลือกสิ่งที่ฉันชอบก็เขานี่แหละคุณชายนัดกันไหมไม่ได้นัดฉันกำลังรอคนอยู่น่าเสียดายยากที่จะพบผู้ชายแบบคุณผู้ชายที่ทำให้ฉันสนใจหวังว่าคุณจะไม่เสียใจ คุณชายนี่หมายความว่าอะไรฉันไม่อยากเสียใจผู้ชายคนนี้ไม่เพียงตลอ่อ ทักษะก็ยอดเยี่ยมจะลองอีกครั้งไหมคุณขยับฉันไม่มีความเห็น ป้าชิวเสี่ยวเหมยเฉิงเจียมู่ลุงของเขาจะกลับมาในคืนนี้คุณในฐานะคู่มั่นของเฉิงเจียมู่ต้องกลับไปบ้านเก่ากินข้าวด้วยกันนะอืมดีคนที่ตั้งใจศึกษาพุทธศาสนาที่เดินทางไปต่างถิ่นม,มาหลายปีลุงเฉิงเจียหลัวกลับมาแล้วเกมของผู้ใหญ่คืนแห่งความสุขหวังว่าเราจะลืมกันในฝูงชนดีมาก คนไปไหนแล้วเด็กน้อยเราจะได้พบกันอีกในเร็วๆนี้ถ้าไม่พึ่งพาการแต่งงานกับเฉิงเจียมู่ถึงจะได้มรดกของแม่กลับมา ฉันไม่อยากทำแบบนี้จริงๆแกล้งทำตัวเรียบร้อยทุกวันไม่ได้เจอคุณอาเฉินสิบปีแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงหนุ่มหล่อที่เก็บดอกบัวให้ฉันตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นยังไงแล้วทำไมลูกประคำนี้ดูคุ้นๆหรือว่าเป็นผู้ชายเมื่อวานเป็นไปไม่ได้เสี่ยวฝูเข้ามาเร็วเฉิงเจียหลัว นี่คือคู่มั่นของหลานชายคุณชื่อเจียมู่พวกคุณสองคนตอนเด็กเคยเล่นด้วยกันมาก่อนด้วยคุณอาสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานตัวเล็กทำไมเป็นเขาละ่ะผู้ชายที่มีความสัมพันธ์กับฉันเมื่อคืนเขาคือคุณอาเฉินของคู่มั่นฉันพระเจ้าถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนดี ก็ไม่ควรเล่นกับฉันแบบนี้นะไม่ได้เจอกันหลายปีฉันยังคิดว่าคุณอาจะไม่รู้จักฉันแล้วเหรอจะไม่รู้จักได้ยังไงฉันมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเสีย่ยวฝูจจำได้ดีเสีย่ยวฝูแม่ของเธอนั้นคือแม่ของเฉิงเจียหลัวสิทธิ์คนเดียวที่เข้าบ้านเฉิงเจียหลัวรักเธอมากที่สุดแล้วจะไม่รู้จักคุณได้ยังไงละ่ะเร็วเข้าขอให้คุณอาได้ดื่มชา ดีคุณอาระวังขอบคุณคุณอาฉันเล่นละครทั้งบนเวทีและนอกเวทีมาเป็นเวลาสี่ปีฉันไม่เคยเห็นฉากไหนมาก่อนฉันไม่เชื่อเขากล้าพูดต่อหน้าคุณปู่เหรอเอาเรื่องเมื่อคืนนี้มาพูดคุณปู่ช้าๆหน่อยอ้อยยังขาดซุปอยู่ ออเสี่ยวฟูคุณไปที่ครัวแล้วเอาซุปมาตักให้ทุกคนหน่อยดีคุณพี่สะพ้ยไม่สามารถจ้างคนรับใช้ได้เหรองานหนักแบบนี้ยังให้เสี่ยวฟูทําอีกเหรอสามบอกถูกต้องแล้วเสี่ยวฟูผิวบางและเนียนถ้าร้อนจะทํำยังไงมาเถอะเสี่ยวฟูนั่งข้างคุณปู่คุณปู่พูดถูก มาทานข้าวกันเถอะพ่อฉันอยากให้เร็วขึ้นเรื่องแต่งงานของจีอามู่และเสี่ยวฝูให้จัดการให้เรียบร้อยแบบนี้คุณปู่ก็จะได้อุ้มเหลนได้เร็วขึ้นเสี่ยวฝูยังไม่จบการศึกษาคุณที่สไพรี่พี่เธอแต่งงานและเลี้ยงลูกควรจะถามความคิดเห็นไหมความคิดเห็นของเสี่ยวฝูเหรอพระสุดท้ายคนที่จะแต่งงานคือเธอเสี่ยวเมยเธออยากแต่งงานไหม กำหนดวันแต่งงานแล้วฉันก็จะสามารถใช้เรื่องสินสอดได้ขอของที่แม่ทิ้งไว้จากพ่อที่ไม่เอาไหนดีเฉิงเจียหลัวนี่กล้าจริงๆเฉิงเจียหลัวเทวบ้าไปแล้วเหรอ ทำให้ฉันตกใจมากฉันจะไปเปลี่ยนรองเท้าให้เธอไม่เป็นไรเธอจริงจังกับการแต่งงานเหรอฉันอยากฉันอยากกลับบ้านไปถามก่อนความเห็นของพ่อเสี่ยวฝูพูดถูกเสี่ยวฝูเธอควรกลับไปถามความเห็นจากพ่อของเธอ ขณะทำตัวเป็นคนเจ้าชู้ขณะแส้งทำตัวเย็นชาผู้ชายเจ้าชู้ช่างมีประสบการณ์กว่าฉันจริงๆวันนี้ฉันดื่มเหล้าขับรถไม่ได้เดี๋ยวให้เสี่ยฟูส่งฉันกลับบ้านเถอะความยุ่งเหยิงจากการมีสักคืนเดียวสุดท้ายต้องมีการตัดสินใจดีค่ะคุณอาฉันจะส่งเธอ ไม่คิดว่าเขาจะมีสายตาที่ดีนี่คือรถที่ฉันชอบที่สุดชอบชอบแล้วมีประโยชน์อะไรแถมยังซื้อไม่ได้ไม่แซงทำตัวอ่อนหวานแล้วทุกคนก็เหมือนกันชัดเจนว่าเป็นปีศาจ แซงทําเป็นคนเย็นชาแบบพระฉันไม่ได้แต่งงานกับคนที่ไม่อยากนอนคนเดียวอย่างน้อยฉันไม่ได้มีอะไรกับสไพยของตัวเองเมื่อคืนเป็นเธอที่ยุ่แย่ฉันนะเฉิงเจียหลัวเธออยากได้อะไรแน่ฉันก็อยากถามเธอเหมือนกันเรื่องเมื่อคืนเราจะถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเธอปิดปากเงียบๆต่อไปฉันจะเรียกเธอว่าลุงนะถ้าฉันจะทำเรื่องยุ่งเหยิงล่ะ ไม่คิดเลยว่าเด็กหนุ่มที่อ่อนโยนในอดีตดวงจันขาวในใจที่บริสุทธิ์ของฉันกลับกลายเป็นผิดเพี้ยนไปทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้วเธออย่าลืมนะฉันคือส้ายของเธอนะตอนนี้ยังไม่ใช่อีกเดี๋ยวก็จะเป็นแล้วเฉิงเจียหลัวถ้าเธอกล้าทําให้เรื่องของฉันเสียหายอย่ากโกรธที่ฉันไม่สุภาพกับเธอนะฉันเล่นละครอย่างหนักมาเป็นเวลาสี่ปีความสําเร็จอยู่แค่ก้าเดียวเจียงฝูถ้าเธอต้องการอะไร เธอบอกฉันได้เลยฉันจะช่วยเธอฟรีๆไม่มีความจำเป็นต้องแลกด้วยการแต่งงานเธอควรปิดปากให้แน่นหนาะถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะบอกคุณปู่เฉิงเป็นคุณที่บังคับฉันผลลัพธ์คืออะไรคุณรู้ดีที่สุดคุณจะไปไหนรีพูดมาถ้าคุณมีธุระรถคันนี้คุณขับไปก่อนเลยฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นพรุ่งนี้ฉันจะเอารถกลับไปที่บ้านเก่าไม่ต้องรถคันนี้ตั้งใจจ้ะเป็นของขวัญจบการศึกษาให้คุณ สัญญาของฉันที่มีต่อคุณยังคงมีผลอยู่เมื่อไหร่คุณจะคิดได้เมื่อไหร่จะมาหาฉันฉันไม่ใช่เด็กน้อยเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ฉันแค่อยากเอาของที่แม่ทิ้งไว้กลับมาเมสินเทเตอร์และจุดเขียวคุณเจียงที่คุณให้ฉันหามาตลอดคนที่ทำจุดเขียวฉันเจอแล้ว คุณมาที่ร้านพรุ่งนี้เช้านะเจอกับคนสักคนขอบคุณคุณเจ้าฉันจะไปถึงตรงเวลาในเช้าวันพรุ่งนี้สองสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันเมื่อปีนั้นถูกเจียงหยวนจะแย่งไปหมดแล้วเมสซิเทเตอร์ในที่สุดก็มีหวังที่จะได้กลับมาจุดเขียวเป็นของเก่าจากราชวงศ์พรุ่งนี้เจียงหยวนจะคงไม่คืนให้ฉันแน่ฉันแค่สามารถสลับของจริงกับของปลอมได้คุณเจียงร่างกายของคุณเปื่อยอาจจะยังไม่หายดีแต่หลานชายคนแรกของเขากลับมาแล้ว ชุดหัวหน้าของท่านในที่สุดก็มีความหวังแต่คนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีจะรับงานนี้ไหมขึ้นอยู่กับอารมณ์ขอแค่เขายอมรับชุดหัวหน้าของฉันฉันเรียกเขาว่าท่านบรรพบุรุษก็ได้เชิญมาขอโทษนะทําให้ท่านรอนานเฉิงพวกคุณรู้จักกันเหรอเราไม่ใช่แค่รู้จักกันใช่ไหมน้องน้อยนั่นแหละ ตอนที่ฉันเกิดคนนี้รออยู่ข้างนอกห้องคลอดถ้าคิดแบบนี้ฉันยังเป็นคนแรกผู้ชายที่อุ้มคุณนั่นคือคุณลุงใช่ไหมยังเคยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ฉันด้วยนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณคุณเจียงคุณไม่ใช่มีธุระก,กับคุณเฉิงเหรอปลอบเขาให้ดีๆคุณลุง ฉันแค่ล้อเล่นกับคุณเมื่อกี้คุณไม่โกรธใช่ไหมฉันจะไปโกรธได้ยังไงแค่ชานี้มันเย็นไปหน่อยคุณลุงเชิญดื่มชาบอกมาเถอะให้ฉันช่วยอะไรได้บ้างฉันอยากทำชุดหัวนี้ต้องทำให้เหมือนของจริงเหมือนกันแปะ ฉันจำได้ว่านี่คือที่แม่ฉันส่งให้แม่เธอชุดหัวของซุยน่าจะอยู่ในมือพ่อเธอทำไมอยากสลับของจริงกับของปลอมฉันจะใช้ทำอะไรไม่ต้องให้เธอเป็นห่วงแล้วเธอแค่ต้องบอกฉันเธอทำได้ไหมอยากทำไหมทำได้หรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องอยากทำไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งสิ่งสำคัญคือเรื่องนี้ต้องมีความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายฉันพูดถึงชุดหัวเธอคิดว่างไง ทั้งหมดเป็นคนเจ้าเล่หลุงไม่ต้องการมาเล่นบทเจ้าชู้อยู่ที่นี่กับฉันตั้งราคาเถอะฉันไม่ต่อราคาฉันไม่ต้องการเงินแล้วเธออยากได้อะไรฉันต้องการให้เธอยกเลิกการมั่นกับเฉิงเจียมู่อะไรฉันต้องการเธอยกเลิกการมั่นกับเฉิงเจียมู่เข้าใจหรือไม่เข้าใจฉันปฏิเสธโรงละครไม่ซิงยังไม่อยู่ในมือเธอชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เป็นเรื่องของฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอดีเกี่ยวกับเรื่องชุดหัวไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะรอแปบลุงมีเรื่องอะไรอีกไหมฉันขอเปลี่ยนเงื่อนไขจริงเหรอเงื่อนไขอะไรฉันช่วยทำของนี้ให้เธอได้แต่เธอต้องอยู่กับฉันหนึ่งคืนยังไงลุงติดการนอนแล้วเหรอ ใช่แล้วและติดพอสมควรเลยดีเลยรอให้เธอทำของเสร็จส่งมอบของกันตรงๆง,งั้นเธอต้องจ่ายเงินมัดจําก่อนเธอจะจ่ายยังไงจูบฉันทําให้ลําบากใจช่างเถอะ จ่ายเสร็จแล้วก็แค่นี้แหละฉันจ่ายมัดจำไปแล้วหวังว่าเธอจะทำของเสร็จเร็วๆปลดล็อกโทรศัพท์เธอให้ฉันหน่อยเธอจะทำอะไร นี่คือวีแชทและเบอร์โทรของฉันติดต่อได้สะดวกเฉิงเจียมู่ทำไมถึงเครียดขนาดนี้กลัวว่าแฟนของเธอจะสงสัยว่าเธอจะมีอะไรกับลุงของเขาเธอพูดอะไรนะ่ะน้องสะพายเฉิงเจียมู่ดื่มมากอีกแล้วเธอไปช่วยรับเขาหน่อยพวกเธออยู่ที่ไหนที่บาเมเซอร์ได้รู้แล้วฉันจะไป เธอแคร์เขาขนาดนั้นเลยเหรอแค่โทรศัพท์เดียวทําให้เธอเครียดขนาดนี้เลยเหรอนี่เป็นเรื่องของฉันไม่ต้องห่วงคุณคุณอาสวัสดีช่วยเช็คให้หน่อยว่าเฉิงเจียมู่ตอนนี้อยู่ที่ไหน เฉิงเจียมู่เฉิงเจียมูเฉิงน้อยมีสาวสวยเรียกคุณคุณมาแล้วสาวสวยไหนฉันบอกพวกคุณแล้วเธอคือภรรยาของฉันที่แท้คือพี่สะพ้ย เป็นฉันที่ไม่รู้จักคนสําคัญไปกันเถอะฉันจะพาคุณกลับบ้านกลับบ้านไหนกี่โมงแล้วไปดื่มกับพวกพี่ชายสักแก้วคุณรู้ว่าฉันไม่ดื่มเหล้าพี่เฉิงเจียมู่ถ้าพี่สะพายไม่ดื่มก็ช่างเถอะฉันจะดื่มกับคุณไปให้พ้น เจียงฝูฉันบอกคุณแล้ววันนี้คุณต้องดื่มให้ฉันไม่ดื่มก็ต้องดื่มให้ฉันฉันรู้ว่าคุณดื่มมากเกินไปฉันไม่ถือสาคุณกลับบ้านกับฉันไม่อย่างนั้นฉันจะโทรหาป้าชิวเจียงฝูถ้าไม่ใช่เพราะคุณปู่ของฉันชอบคุณแม่ฉันจะมองคนแบบคุณได้เหรอโม้จริงๆ เฉิงเจียมู่ปากคุณต้องสะอาดหน่อยทำไมถึงรังเกียจฉันละ่ะไม่ให้ฉันแต่ต้องคุณเหรอฉันบอกคุณแล้วเจียงฝูฉันคือผู้ชายของเธอวันนี้ฉันต้องเจอเธอให้ได้เจียงฝูคนนี้ปกติอ่อนแอและอ่อนหวานเชื่อฟังทุกอย่างวันนี้ไปทำร้ายคุณเฉิงเจียมู่ เธอมาที่นี่เพื่อสั่งเมาฉันโทรให้ป้าชิวมารับเธอเจียงฝูฉันอนุญาตให้เธอไปหรือเปล่าเฉิงเจียมู่ถ้าอยากจะวุ่นวายก็กลับบ้านไปอย่ามาทำให้เสื่อมเสียที่นี่ตอนนี้มาว่าฉันเสื่อมเสียแล้วทำไมเธอถึงมั่นกับฉันละ่ะพูดสิเจียงเหมยพูดสิเธอชอบฉันใช่ไหมฉันถามเธอเธอไม่ได้ยินเหรอ เธอชอบฉันหรือไม่กันแน่ขอบคุณคุณอาเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมคุณอาฉันไม่เป็นอะไรคุณเฉิงเจียมู่เจียงฝู เธอชัดเจนว่าไม่ชอบฉันทำไมยังต้องแต่งงานกับฉันเธอทำเพื่อเงินของตระกูลเฉิงใช่ไหมทำไมฉันถึงไม่เคยสังเกตว่าเธอเป็นแบบนี้มาก่อนพอแล้วเธอเป็นใครเธอคือภรรยาของฉันเราสองคนคุยกันเกี่ยวกับเธอทำไมเธอเป็นใครรู้ไหมว่าเธอกำลังทำร้ายใครอยู่เขาคือผู้สืบทอดของตระกูลเฉิงเฉิงเจียหลัวคุณชายสามของตระกูลเฉิงใช่ใช่ใช่ ดื่มมากไปใช่ไหมให้ฉันช่วยให้เธอตื่นจากอาการเมาตื่นแล้วหรือยังลุงน้อยเธอทำให้หน้าตาของตระกูลเฉิงเสียหายไปให้พ้นใช่ลุงน้อยงั้นฉันขอตัวก่อนนะ เฉิงเจียหลัวเธอทำอะไรอยู่มีคนมากมายกำลังมองอยู่มองอะไรอยู่ทุกคนไปให้พ้นปล่อยฉันเฉิงเจียหลัวเธอจะทำอะไรเธอบ้าไปแล้วนี่คือบาฉันบ้าก็เพราะเธอทำให้บ้า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะแก้แตกเมื่อกี้เผลอทำบาดเจ็บฉันจะพาเธอกลับบ้านฉันไปเองได้ ห้องของคุณปู่อยู่ชั้นล่างถ้าเธอไม่อยากทําให้เขาตื่นถึงแม้จะต่อต้านใช่ยังไม่ได้รับที่โรงละครเมื่อสินเรื่องของฉันกับเฉิงเจียหลัวห้ามให้ใครรู้ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนบนตัวเธอมาก่อนอดทนหน่อยในสองวันนี้อย่าให้แผลโดนน้ำเด็ดขาดเปลี่ยนผ้าพันแผลวันละสามครั้ง ก็จะไม่เหลือรอยแผลเวลาก็ไม่แล้วลุงน้อยกลับไปเถอะตัวเล็กแต่งงานกับเฉิงเจียมู่คุณต้องการอะไรแน่วันนี้ฉันช่วยคุณมากเลยไม่มีแม้แต่คำขอบคุณเลยขอบคุณ นี่มันไม่มีความจริงใจเลยนะขอบคุณแค่นั้นก็พอแล้วคุณจะทำยังไงอย่าลืมว่าคุณปู่รออยู่ข้างล่างพักผ่อนให้เร็วขึ้นที่นี่ยังเหมือนเดิมเมื่อปีนั้นฉันถูกยาางถิงวางยาเกือบจะพูดไม่ออกคือคุณปู่เฉิงพาฉันมาที่นี่อยู่ที่นี่มาแล้วสามปี คุณเป็นอะไรไปลุงน้อยฉันไม่มีแม่แล้วไม่มีอะไรคุณยังมีฉันอยู่นะเฉิงหลัวตอนเด็กดีขนาดนั้นทำไมโตขึ้นถึงได้เป็นคนเลวแบบนี้ คุณผู้หญิงตื่นหรือ,อยังคุณลุงให้คุณไปที่ลานหน้าบ้านคุณชายเจียมู้ก็อยู่ที่นั่นด้วยเฉิงเจียมู่นี่คือการมาถามโทษรู้แล้วลงไปตอนนี้เลยของเลวฉันกำลังจะถูกถามโทษในไม่ช้าคุณนอนอยู่ที่นั่นดูละคร พ่อท่านทําให้เจียมู้ต้องคุกเข่าได้อย่างไรเมียของพี่ใหญ่ลูกชายของคุณกับเพื่อนซีออกไปดื่มด้วยกันยังคงก่อเรื่องที่บาร์นี่คือผลจากการสอนของคุณเสี่ยวเหมยคุณบอกหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นคุณปู่เชิงป้าชิวเป็นความผิดของฉันถ้าฉันมาถึงเมื่อวานนี้เร็วกว่านี้เจียมู่ก็จะไม่ดื่มมากขนาดนั้นทุกคนบอกว่าบ้านมีภรรยาที่ดีสามีไม่ก่อเรื่อง ไม่รู้จริงๆว่าคุณยุ่งอยู่กับอะไรทั้งวันถ้าคืนที่ผ่านมาคุณไปกับเจียมู่ด้วยเรื่องนี้จะใหญ่โตขนาดนี้ได้อย่างไรฉันเมียพี่ใหญ่คงไม่ค่อยรู้จักบารเมเซอร์ไม่ค่อยเข้าใจนั่นคือที่ที่ถ้าคุณมีเงินคุณสามารถซื้อทุกอย่างได้มีทั้งการพนันและยาเสพติดครบถ้วนสาวจากบ้านที่ดีจะไม่ไปเลยพอ่อถึงแม้ว่าเจียมู่จะดื่มมากและทำตัวไม่ดี เขามีความผิดแต่เขาก็ถูกเพื่อนซีของเขาคนที่ทำให้เสียเสีย่ยวฝูฉันไม่เคยบอกเธอเหรอให้เธอสั่งสอนให้ดีแม่อย่าพูดเลยไม่เกี่ยวกับเสีย่ยวฝูโอ้ยหน้าของเธอเป็นอะไรไปนี่ใครทำร้ายเธอไม่มีอะไรคือฉันเมาแล้วล้มเองเธอคิดว่าเธอโกหกเหรอฉันฟังไม่ออกเลยเสีย่ยวฝูเธอบอกมานี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครทำร้ายเธอไม่กลัวตายนี่คือฉันพอ่อถึงเด็กจะผิดก็สามารถด่าได้นี่คือสามเขาก็ไม่ควรทำร้ายคนอื่นตีแค่ครั้งเดียวก็เบาแล้วไปดื่มกับเพื่อแล้วทำตัวไม่ดีถือว่าเป็นเรื่องปกติกล้าทำร้ายเสี่ยวฝูได้ยังไงยังทำให้ขาของเธอเจ็บอีกถ้าไม่ใช่สามออกมาห้ามใครจะรู้เขาจะทำเรื่องอะไรอีกเสีย่ยวฝูรีป้าชิวดูหน่อย บาดแผลนี้อยู่ที่ไหนบาดแผลหนักหรือเบาป้าชิวเป็นแค่บาดแผลผิวหนังเธอยังนิ่งอยู่ทำไมยังไม่พาเสี่ยวฟูไปโรงพยาบาลอีกเหรอถ้าเสี่ยวฟูมีอะไรเกิดขึ้นดูสิว่าฉันจะจัดการกับเธออย่างไรพี่สายไม่ต้องยุ่งยากแล้วเมื่อคืนฉันได้ช่วยเสี่ยวฟูทำแผลเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขาของเธอยังไม่หายดีควรพักฟื้นที่บ้านเก่านี้ที่นี่มีคนรับใช้สะดวกในการพักฟื้นอะไรสะดวกในการพักฟื้น ฉันเห็นว่ามันสะดวกสําหรับเธอในการโชว์หล่อใช่ไหมอืมก็ทําตามที่กาล่าว่าละกันเสี่ยวฝูเธอก็ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่เถอะพอดีคุณปู่ก็คิดถึงเธอด้วยพอ่อดีงั้นฉันจะกลับมาอยู่กับคุณปู่มากขึ้นอืมครั้งนี้เห็นแก่เสี่ยวฝูจะไม่ถือสากับเธอถ้ามีครั้งหน้าก็อยากเข้าบ้านเฉิงอีกคือคุณปู่ ยังไม่รีบไปอีกอยู่ที่นี่น่ารำคาญเสี่ยวฝูเธอบอกความจริงกับคุณปู่เธอะจีอามูเขาปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็ทำแบบนี้กับเธอด้วยไม่มีหรอกค่ะคุณปู่จีอามูพี่ชายดีกับฉันมากเมื่อวานจริงๆแล้วแค่ดื่มมากไปหัวเราะ เธอยังมีหน้ามาหัวเราะอีหน้าเสียดายที่เธอยังเป็นลุงอยู่จีอามูกำลังจะแต่งงานแล้วคุณไม่มีแฟนเลยสักคนคุณยังมีหน้ามาหัวเราะอ,อีกเหรอพอ่อการแต่งงานดีตรงไหนต้องอดทนและกลอมกลืนและต้องยอมทำตามฉันไม่อยากแต่งงานพูดเหลวไหลอย่าคิดว่าตอนนี้คุณยังเด็กและไม่รีดรอจนกว่าคุณจะอยากหาคนสาวดีๆนั้นก็แต่งงานไปแล้วดูสิคุณจะทำยังไงขอแค่เป็นสิ่งที่ฉันชอบ แม้ว่าจะแต่งงานแล้วฉันก็จะต้องแย่งกลับมา